อ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้วันนี้ได้มีการบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมใครเริ่มก่อนดีเออน้องพายน้องพายเล่าเลยครับ
ก็ ได้ดีใจค่ะดีใจค่ะ ก็
ครับ
รู้สึกว่าเราเราได้เวิร์กช็อปด้วยกันแล้วครั้งหนึ่งวันนี้ก็ได้มาบวงสรวงก็ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
อยากเริ่มถ่ายทำแล้ว คิดว่าน่าจะถ่ายทำเดือนมกราคมค่ะ
ใช่ ครับ
สังเวยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เฮ้ยไม่รู้จริงเหรอ
แซว
แบลแบลด้วยก็เอ่อเต็มรูปแบบครับภาพยนตร์สยองขวัญ
ครับ
นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็เรื่องราวก็จริงๆแล้วใครเป็นที่เป็นแฟน เกี่ยวกับเรื่องผีๆเนี่ย
อ่า
นะครับ ก็น่าจะมี มีโอกาสได้แบบเจอ เรื่องเล่าเจอเรื่องราวมากมายหลายอย่างอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของ ภาพยนตร์สยองขวัญที่ที่นำผมว่าน่าจะ มันมาจากเรื่องจริงอยู่เหมือนกันนะครับ
อ่า
มันมีซ่อนตัวอยู่ในสังคมบ้านเราอยู่เยอะมากเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะก็เราสองคนเราสามคนนี่แหละไปไปเข้าบ้านหลังหนึ่งก็คือบ้านของแม่
ครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ใช่แล้วเราก็ดันเจอของดีเข้าค่ะ
ใช่
ก็เลยเกิดเรื่องราวทั้งหมดขึ้นไปไปปล้นบ้านเขา
ครับผม ใช่ครับ
คือแม่คือตัวหลักเลยของเรื่องนี้ที่มาที่ไปเลย่ที่
ใช
สารตั้งต้นเหรอแม่สาร
เขียนเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งต้น
เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อคุณแม่เนี่ยจะเล่นเป็นสามเวอร์ชั่นนะคะ แล้วก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน
ครับ ครับ
ก็ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมาก แต่อ่านแล้วน่ากลัว
ใช่ใช่
<laughs> ครับ
แต่ละคนมาเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับสยองขวัญมีคงความคงความกลัวไหมครับ
ครับ
กลัวค่ะ
ครับ
หนูก็กลัว
คุณแม่เอาความ
กลัวค่ะ
กลัวไหม
แม่แม่จัดการยังไงเวลากลัวครับก้าว
กลัว
ค่ะ
ก้าวข้ามความกลัวยังไง
คือตอนนี้ถ้าเราบวงสรวงเสร็จแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราทำถูกต้องไม่ได้ลบหลู่ แล้วก็ขอพรให้
ครับ
ให้มันผ่านไม่ใช่มันค่ะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วย
ให้เขา
คุณไม่ได้ดี
ดีอย่ามีอุปสรรคค่ะ
ครับแม่
ครับ นักแสดงนำแบบพวกเราพระเอกนางเอกเป็นยังไงบ้างครับมีความความกลัวความกลัวหรือมี
ครับ
สิ่งอะไรที่มันทำให้เราแบบว่าคลายความกังวลในการถ่ายทำบ้างไหมครับ
ก็จริงๆหนูว่าเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่แม่บอกคือวันนี้พอเราได้มาทำการบวงสรวงกันก่อนถ่ายทำจริง
อ่าฮะ
ๆ มันก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็เหมือนเราได้เออเราแสดงความเคารพต่อแบบทุกๆอย่างเลยค่ะ
ครับ
ก็ก็รู้สึกดีใจมากๆวันนี้ได้มาบวงสรวงค่ะ
อืม ทุกอย่างต้องผ่านไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าแบบ
ใช่
เอ่อ มันเป็นการบอกเล่าเนาะเป็นการบอกต่ออะไรเงี้ยเป็นการเป็นการ มันมีความหมาย meaning ของภาพยนตร์อยู่ข้างในนั้นอะไรเงี้ยที่แบบว่า เอ่อคุณผู้ชมได้ประโยชน์ แล้วก็เรื่องจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่มันอาจจะ relate กับชีวิตจริงได้อะไรเงี้ยผมว่ามันมัน เอ่อภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเราก็ตั้งใจว่า meaning ที่ดีของภาพยนตร์จะไปสู่ทุกคนได้อะไรเงี้ย
สำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือหยิบเรื่องราวจริงๆมาใส่ไว้ใน
ใช่
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
inspire ครับ inspire
ไป
อ๋อ
ใช่ มันมาจากเรื่องจริงที่อาจจะมีอยู่จริงในสังคมได้
เออใช่
จะถามทีมงานไหมคะว่าวิธีการขั้นตอนอะไรเงี้ยมันเรื่องของการสังเวยมันจะต้องแบบเอาเหมือนไปเหมือนจริงเลยไหมหรือยังไง
ครับ ก็ โอ้แต่
คือมันก็มี inspire มาแต่ว่ามันก็จะมีความแฟนตาซีความสนุกของความเป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะคะ
เรา อืมเรา ใช่ใช่
มันก็จะผสมผสมกันคือใครว่าดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็ใกล้ตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความแฟนตาซีของความเป็นหนังสยองขวัญด้วยใช่
อืม มันแฟนตาซีอยู่แล้ว
ก็เรียกว่าไม่ใช่น่ากลัวอย่างเดียวแต่มันมีเรื่องอะไรให้เราติดตามอยู่
ใช่ครับ
มันมีเส้น
ในเส้น
ใช่
เรื่องอีก
เรื่อง
มันมีเส้นเรื่องด้วยค่ะว่าเออทำไมทำไมหนูถึงต้องเข้าไปในบ้านหลังนี้
ใช่ไหม
เออ
ทำไม
อืมอืม
ทำไมผีจะต้องต้องการตัวหนูมันก็จะมีการเล่าตรงนี้อยู่ด้วย
อ่าใช่
แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ของเพื่อนสามคนด้วย
ถามถามน้องหน่อยแหมเป็นยังไงบ้าง
น้องน้องเป็นไงบ้าง
บัส
ได้มาร่วมเล่นกับพี่ตุ้มตามกับพาย
กับ อ่า
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่านักแสดงเก่งๆเยอะเลยครับก็ดีใจมากเลยครับ
อ้าวโถ
เราเตรียมตัวยังไงฮะมาเจอพี่ๆเขา
ก็พยายามเตรียมตัวอ่านบทเวิร์กช็อปตัวเองแบบเออเก่งขึ้นทุกวันนะครับ
นี
อ่า
่
ตัวละครเยอะขึ้นนะครับก็โอกาสที่ดีมาก
ครับ ครับ
เออ
บทบาทของเราในเรื่องนี้เป็นไงฮะ
ก็เป็น เป็นคนบ้านๆหน่อยครับ เป็น เป็นคนจิตใจดี
<laughs>
แต่เขาก็เหมือนมีความห้าวในตัวเองด้วย
ครับ
เกเรเกเร
เกเรนิดนึง
เจเร ตัวแสบตัวแสบ
แต่แปลก
ใช่คือเหมือนเราสามคนจะเป็นแก๊งอันเนี้ยเป็นแฟนกัน
ครับ
แล้วเขาก็จะเป็นอยู่ในแก๊งเราด้วย
ใช่
ใช่
ใช่แล้วทีเนี้ยเรื่องราวมันก็พาไปให้เราเหมือนต้องเข้าไปในบ้านของ
ใช่
ครับ
แม่ตู่
ใช่
อันนี้จะเริ่มถ่ายทำยังไงบ้างครับพี่
อ่าน่าจะปีหน้าครับต้นปีครับต้นปีน่าจะได้เริ่มถ่ายทำกันแล้ว
ครับเรียกว่าปีหน้าก็อาจจะได้เห็นในการเข้าเข้าโรงเลยใช่ไหมครับหรือว่า
โอ้ด่วนๆเลยครับน่าจะ
กลางปี
ไม่เกินกลางปีไม่เกินกลางปีครับหลังจาก
กลางปี
post production ต่าง
อยากให้เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้จะ
ๆครับ
อ่าพี่ดัง
เริ่มถ่ายทำแล้วอะไรเงี้ย
ก็ปีหน้า กระแสความสยองขวัญก็ยังคงแบบ คลุกรุ่นอยู่นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามอีกแง่มุมหนึ่งของภาพยนตร์สยองขวัญสังเวยนะครับซึ่ง คำว่าสังเวยมันคิดได้หลายอย่างเนาะมันคิดได้หลายอย่างคือการสังเวยคือการเอาบางสิ่งบางอย่างไปแลก กับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ความต้องการของมนุษย์มันไม่ มันไม่ค่อยสิ้นสุดอะเนาะแล้วก็กิเลสมันเยอะอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามีกิเลสเนี่ยผลตอบรับของกิเลสมันจะเป็นยังไงจะไปดูกันครับ
ฝากฝังไว้ด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ